กันลงมันก็สิบ่72บ่72มันก็อยู่ในสูตรตำมั่วมีอยู่นะ
มันก็อยู่ในหันเนาะปูเนาะ
มีอยู่
กันว่า4 4 4 2เนี่ยมันเป็น43มันนะ
บ่สั่นกับ81เด้ค่ะ
42 ขึ้น
ว่าลง
ก็สั่งกับ 81จังซี่นะ
ไปเป็น
เพิ่นว่าก็ขึ้นลงตัวแล้วว่า
เพราะว่าเลขอยู่กระดาน
เราก็ย่างหันหลังกลับมาเลยบ่ย่างบ่ปากเลยย่างสักไม้กันเท่าดำๆนะ
คันขึ้นก็เป็น983เนาะปูเนาะ
ไปเบิ่ง
ย่างก้มๆจังน้อยสักไม้กันเท่าไหม เพิ่นย่างมาทาง
ครับ
เพราะว่าเมื่อนั้นเมื่อวังเมื่อที่บุญก็ซากันประมาณตี 4นี่ล่ะ คนแตกแซวแซวขึ้นมาหันมา ผู้ลุกขึ้นมามาทำวัดเอ้าผู้ใดขึ้นมาไต่เจียนั่นตะเดึกตะดืน ย่างโซ่ขึ้นมา
น้ำทางนั่น
เมื่อที่บุญก็สา
เงบนเขาซัก คนอีหลี
บ่แล้วเบิ่งคนอีหลีแล้วออกมามันบ่เห็นไผแหม
ได้ยินแต่เสียง
คนซุ่มอยู่นี่แหละที่ปู
ตอน อยู่ทางในมันได้ยินเสียงคน ก็นึกว่าเขาเจ้ามาไต่เห็ดมา ก็เลยออกมาเบิ่งมิด บ่ยินเอ้าผู้ใดบัดโซกันเขาเจ้ามาไต่เห็ดบ่คือบ่เห็นเสียงไฟวะ มันก็ตี 4นะก็เลยกลับเข้าไป ทำวัดแล้วก็ ว่ายังมื้อเลี้ยงก็เลยฝัน เพิ่นก็ย่างขึ้นมา
ฝันเห็นปูชีพขาวมันบ่
ใส่ชุดขาวๆเด้ย่างกลุ่มๆจักหน่อย
หลังค่อมๆบ่ปู
ย่างกลุ่มๆซักมากันเท่ามาเพิ่นเอาผ้าขาวๆกับผ้าบาก่อน
ครับ
ผ้าเวียงผ้านั่น เพิ่นก็ย่างไปมานี่ก็แวกไป
ไปเบิ่งป้าย
เพิ่นก็ไปยืนที่หม้องป้าย แล้วเพิ่นก็ย่างหันหลังกลับมาเพิ่นว่าก็ขึ้นลงตัวเราว่า เราเว้าซ้ำนี่ไหมเราก็ย่างลงไป
เว้าเท่านั้นติ
เห็นลุง
ไป
บาดนี้ยามมื้อเช้า เลยไปเบิ่งป้าย มองเขียนเลยไว้ขึ้นลงอีหยังน้อบาดนี้ นี่สิสองตัวตั้งไตขึ้นบนบ่นี่สิสอง สามตัวบนลงล่างบ่จังดิ
ก็เป็นไปได้เนาะปู
โต บนสิลงมาล่างบ่ติปูโตล่างสิไปขึ้นบน
คือมันสิ เป็นนั่นดิ คือมันสิเป็น
ก็ได้คือกันเนาะ
ตัวนั้นคือสิเป็น43บ่คือจังได คือสิเป็น 53บ่จังดิ
แต่ว่า
มันก็เกิดไปนั่นเนาะ
43 53 แล้วก็ปูมันก็ขึ้นอยู่เท่านี้เนาะคันขึ้นตัวล่างก็ได้
ก็เลยว่าเอ้า เพราะว่าเราว่า เราไปยืนเบิ่งข้าวนึงเราสักไม้กันเท่าเนาะเรายืนเบิ่ง
ยืนเบิ่งป้าย
ยืนเบิ่งแล้วเราก็ย่างกลับมา หันเราก็หันหลังกลับนะหันหลังกลับเราก็ว่าขึ้นลงตัวเราว่าเราต้องบอกแห้งนึงดิ
ครับ เว้าเท่านั้น
ขึ้นลงตัว
ขึ้นลงตัวเราว่า เอา ขึ้นลงยังอีกเนาะบาดนี้
เว้าน้อยๆจันๆตัวนี้ปู
เราก็ย่างซักไม้กันเท่านี้มา
ปูเป็นเก้าบ่ปูชีปะขาว
กับภูมิระดับคนก็สิบ่ระดับเก่าอยู่บ่
แม่นอยู่ดีเนาะ93
จักว่า
แล้วแต่มันสิ ถ้าสามตัวถ้าขึ้น
บ่ มันเกิดสิมีอยู่ในสูตรตำมั่วอยู่นะ
ตัวเลขที่ปู
ซุมหนึ่ง ตัวเลขเจ้าพลิกเบิ่งสูตรตำมั่วด้วย นั่นน่ะ93มันก็มีเห็นบ่
93 ก็อยู่ในนี้
นั่นม
เออีมันมีเบิดแหม
แล้ว
จ้ามีหมด
ก็ว่าเลขอยู่ในนี่สิ
แต่ว่าปู่เห็นว่าได้ไปเขียนใส่กระดานซื่อๆ
เออเพราะว่ามันเป็นสูตรตำมั่วก็บ่ได้เขียนอันนั้นเป็นเลขฝัน
จ้า
3993มีอยู่
มีอยู่
เมื่อวานนี่อัน โลกขึ้นมามันบอกว่างวดก่อนน่ะมันก็ถืออยู่
ลูกสาวปู่บ่
เออลูกสาว
บัดนี้ปู่ตามความฝัน
มันว่านั่นเอ้า อันนั้นผู้หนึ่งคือหนาคือยายป้อมแต่ว่านั่นว่าหนาคือยายมัน เห็นมนตการนะวัดก็คือกันอยู่ซั่นดอกตะกี้เขาผมยาวๆซั่นดอก เพราะว่าอายุก็ไล่ๆกันนะ
โอ้
ผู้นั้นก็ 40คือกัน
เพิ่นว่า หน้าคือใหญ่ติจ้า
เออหนาคือใหญ่เขา อยู่ผู้อยู่เมืองนอกนะ ใหญ่มัน
ครับ
ลูกสาวอีกผู้หนึ่ง อยู่เมืองนอกอยู่อันเกาหลีโอ้อยู่อิตาลี
เพิ่นไปมีครอบครัวอีพุ่น
เออมีครอบครัวอยู่คนอยู่อิตาลี
ลูกสาวใหญ่บ่ปู่
ลูกสาวคนที่สอง
คนที่สอง
ลูกผู้ใหญ่ผู้ชาย40กว่าแล้วก็คือ44 45แล้วบ่เป็นตาสิแตก
วันนี้ตามความฝันปู่คิดว่าสิขึ้นตัวใดสิลงตัวใดปู่
ว่า
ถ้าในความรู้สึก
ในความรู้สึกนี่เด้อ เพราะว่าหัน มันมักนี่ล่ะนี่ อัน87นี่ล่ะ
87
87
87
เลขถูก
เลขทูปปู่เวท
เลขถูก
42 ก็สิเป็นปี43บ่ปู่
นี่
เพราะว่าเลขทูปมัน เมื่อกี้นี่ว่าที่โจมมาอยู่ หักจ่อย ว่าที่โจมว่าให้
ไม่เบิ่งติปู่
ให้ทายบ่ไง มันเลยหัก
มีสองตัวติปู่
มี ตัวที่จุดวันที่15ค่ำมันมีเลขหาตัวไหม
มีตัวใดแน่ล่ะปู่คือหลายตัว
ตัวหนึ่งอันมี87คือกัน
ด้านหนึ่ง
บานอีกด้านทั้ง ด้านข้างน้อยๆนะ มันมีข้างน้อยๆนั่น มีข้างน้อยๆมันจะมี3ตัว
นี่ตัวใดนะปู่ฟังหน่อยๆ
มี9มี5กันว่า3กับ2แล้วตัวสุดท้ายหมู่นะ มันตัวน้อยกว่าหมู่นะ
โอ้ 932
มันเบิ่งบ่ชัดบ่ชัดติปู่
ไปจันบอก
ทักแล้ว
มีเก้ามีห้า
มี3กันว่า 3กับ2นี่ล่ะ
สาม 953คันบ่953ก็952ติปู่
เพราะว่าตัวที่3นี่ มันบ่สัตว์ปานใดนะ มันก็เป็นตัวน้อยก็หมู่ความแล้วมันก็เป็นง้อๆ
แต่ตัว
แต่ว่าสองตัวหน้าชัดอยู่มันบ่ปู่
สองตัวทั้งๆกันสัตว์สองตัวใหญ่ๆน่ะ ก็87คือตัวจุดอันมือแรกเลยมือ
มือแรก
โอ
วันสิ้น8 เลย
้เพิ่นมาเน้นให้เลยตัวนี้
มือศีล8ก็ได้
แปด
อ่ะ
87มือศีล15ก็ได้87
ได้87อีกข้างหนึ่งข้างน้อยหันมันสิมี9มี5มี3คันว่า3กับ2ตัวหนึ่ง
มี9มี5
เคยเห็นว่าทูบมี5ตัว
บ่เคยเห็น
บ่ค่อยเห็น
นั่นแล้ว
บ่ใครมี
เมื่อกี้นี่ว่าสิจูบออกมาอยู่หักซ้ำโอ
โอ้ยเลยบ่ได้เบิ่งเนาะปู่
ยหามึงไงวะ
ฟังความเบาปูก็ได้ดอก
ว่าสิจูบมาอยู่มันก็กระถางเลยเนาะแกซ้ำมัน <laughs> สีต้องเลยกันละ
ก็เท่ากับว่าปู่
มันหนักเด่นใส่ขี้ดินใส่
เท่ากับว่าเพิ่นมาย้ำให้เนาะปู่เนาะ87นี่เนาะเพราะว่าจุดซ้ำก็ได้87เนาะ แต่ว่าสิขึ้นลงมาปู่
87นี่จิ
ครับ
เขาบอกขึ้นดอกที่
อยู่
86
เพราะว่า
ซ้ำนั่น
เป็นบ่
เพิ่นมาเมื่อนั้นเพิ่นมายืนอยู่แค่อัน นั่นแหละเพิ่นว่าก็ มาเว้าอยู่หันซื่อๆนะ
อยู่หม่องกระดานหม่องเลขขึ้นกระดาน
อยู่ป้ายนะเอออยู่กระดานนะ เพิ่นว่ากันพอดีเพิ่น ซักไว้กันเท่าเพิ่นยืนเบิ่งโดนเติบดิ ยืนเบิ่งโดนเติบ บาดนี้เพิ่นก็หันหลังกลับ ขึ้นลงตัวแล้วว่า
ขึ้นลงจะ
เอา
บ่เว้าหยังเว้าซ้ำนั่น
เลข
เว้าซ้ำนั่น
ถ้าขึ้นลงก็ต้องเป็นเลขที่อยู่กระดาน
เบิ่งอยู่กระดาน แม่น
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นยืนอยู่กระดาน
เลข ยุกระดานกับบ่หลายที่
บ่หลายตัว
เลข
ปูขึ้นยุกระดานนี่แค่982ล่างกับ25กับ 42เนาะค่ะ
บ่ กับ42
อันนี้
สิขึ้นซ้ำนี่ปูแล้วปูก็สิบ่ไปเพิ่ม
บ
เลขยุกระดานเนาะค่ะ
่ได้เพิ่มซ้ำนั้นเลย
อยู่ซ้ำเก่าแสดงว่าขึ้นลงอยู่หัน
คือเขียนซ้ำไหนกับซ้ำนั้นเลขยุกระดานนะ
ขึ้นลงอยู่หัน ถ้าขึ้นก็สิมี
บ่แม่นคำว่าขึ้นลงอาจสิว่าเลขล่างนี่สิไปขึ้นบน
ขึ้นลง ก็
เป็น
นั่นละก็ตามคิดมันสิ
เป็นไปได้
ขึ้น
คือให้มันสิคืองวดก่อนบ่งวดก่อนมันมี31บ่ มี31
ค่ะ
ครับ
มันขึ้นไป
มันขึ้นตัวหนึงบัดนี้
ขึ้น
32
ขึ้น
มันก็เป็น 32
32
32
มันบ่ล่ะ
เหนื่อย
คือมันสิเป็นจังซี่
งวดนี้42ก็เป็น43ไปจังซั่นแล้วล่ะ
นั่นเดี๋ยว
25 52ก็สิเป็น 226ก็ได้เด้
25 เป็น26เป็นสิบ่
26ก็ได้หรือ35 53ก็ได้
แม่น
มันก็สิหลายตัว
นั่นแล้ว
ก็แล้วแต่พิจารณาเนาะปู่เนาะ
แล้วแต่ FC หรอวะ
คันเฮาขึ้นง่ายๆก็เอาแค่หางเดียวสองหางแล้วมักตัวใดก็ขึ้นตัวนั้นเนาะ มัก42ก็ขึ้นเป็น 43
แต่ว่าคันนั้น982นี่มันนั่นแล้ว982นี่มันคือแล้วนะ
มันคือแล้วเนาะปู่
แต่ว่าเพิ่นนั่นว่านั่น เพิ่นไปยืนเบิ่งแล้วเพิ่นว่า ก็ขึ้นลงตัวแล้วว่าแต่ว่าเราหันหลังกลับมาแล้วนี่เราต้องเว้า
หันหลังกลับมาแล้ว
เรียกว่า 83มาอีกแค่ที่3ก็จุกก็อุกไปอี้กกันแล้วเนาะค่ะปู
โอ ย อุกพ่อปานยังละบัด
3
สัตว์ทั้งที่ออก38นี่ก็เวียนกรรมละบัด
แม่นอยู่นี่เนาะปู
เอา
เนี่ย
บ่แน่เราผู้กลับอ่ะ
นั่นแล้ว เมื่อกี้มันออก83ลางมันวะ
ค่ะ
ครับ
บานนี้สัตว์ออก38บนนี่ก็ โอ้ย ย่านเขาไปเผากวางสลากกินตัว
กันสิออกแต่ตัวเก้าอยู่นี่ติปู
ปูมานั่นฟังปูคือสิหัวขวนเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ยินอยู่ดิ
ซึ่ง คันมันลงเนาะคันมันลงตัวหน้านี่เห็นบ่ คันลงตัว4นี่มันจะเป็น32คือเก่าดิ
ค่ะ
ที่เป็นตัวนี้
มันก็จะเป็นตัวเก่าเห็นบ่
แม่นค่ะ
งานขันลงตัวหนาเป็นตัวเก้าอย่างเป็น 32
แต่ว่าคันลงตัวท้ายจะเป็น41นี่ค่ะปู
คันลงตัวท้ายมันจะเป็น41
ถ้าขึ้นก็เป็น43
นี่ล่ะมัน
คันขึ้นสิเป็น 43นี่
เนี่ยมันจะเป็นอย่างสั่งแต่43ก็ เชื่อว่าแต่ว่าลูกสาวว่านี่ว่า มันจะชื่อ43ตัวเดียวนะ
งาน
34แล้วกัน
แสดงว่าที่มี
3
จับจุด
ที่มาตัวหัน
แม่น
3 3 3 4มันจะชื่อ34กับ8 8 7นี่แล้วนะเท่านี้นะ
คือ 34กับ 87เท่านั้นเอาพี่น้องก็ฟังไว้
ซื้อเท่านั้น
มันถือมาหลายงวดเลย
เด้อครับถ้ามักน้ำก็จัดเลยครับ
ถึงมาหลายงวดแล้วดิที่จับจุดปูฝันนี่แล้ว
เพราะว่านั่นซุ่มอยู่บ้านกันว่าเฮ้ยแม่นแล้วหลวงพ่อบอกแต่เจ้าของก็บอกแต่ลูกเจ้าของเนาะ เขาเจ้าว่า ไปเมื่อกี้นี่เขาเจ้าก็ถามอยู่เมื่อกี้นี่ไปส่งซ่อง ว่าโอ้ย แต่ว่าซุ่มคำว่าไปเบิ่งใหญ่
เลขยังเน้นอยู่ตัวเก้า 83โอ้ 87
เพิ่นเบิ่งนั่นเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ เพิ่นเบิ่งคลิปตลอดอยู่ลูกคุมนั่น ว่าเบิ่งก็กดไลค์ให้เขาเจ้านั่นแหละกันเนาะ จุ่มน้องจุ่มน้องก็ว่าโอ้ยกดตลอดแหละก็ว่า
ให้กำลังใจในติ
บ่แน่ได้ค่ะ อาจจะเป็น43หรือว่า41อยู่นี่เนาะค่ะปู
ขึ้นลงอยู่นี่นี่แหละครับพี่น้อง
แต่
แต่ว่าตัวเลข3ตัวนี่
พอ
ยันบ่ไปใส่นะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ปูกับว่าสิอยู่นี่ได้เนาะค่ะ
นี่แค่แน่นอนเลยนะ เลขนี่
ปูชีปะขาวซักไม่เท่ามาเด้ค่ะ
เมื่อเพิ่นสักไม่เท่ามากนะ
เพิ่นก็ไม่เพิ่นไปเบิ่งอยู่กระดานแล้วเพิ่น
เมื่อเพิ่นไปยืนเบื้องยกกระดานยืนเบื้องโดนเติบเด้ โดนเติบแล้วเพิ่นก็เลยหันหลังกลับ หันหลังย่างมาตั้งที่ละหันหลังมาตั้งที่กันหันจีย่างมาตั้งที่ละ เพิ่นเลยว่าก็ขึ้นลงตัวเราว่า เว่าซ้ำนี่เราก็ย่างมาเลยนะ
ตัว
ย่างมา ว่าเอ้า เลยหูเมียกันเนาะมาเบิ่งยังมาเศร้า บาดนี้ปู่ก็เลยมายืนเบิ่งกระดานคือเพิ่นเบิ่งนั่นน่ะ มันขึ้นลงจังไดเนาะบาดนี้ ก็สินั่นกันเนาะว่า
เอาจีดเอา43มาแต่ไส
ปู่ว่า
ปูเว้ามันเลยเขียนลง
อ๋อคืออ่อนลงตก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 
โอ้
โอ้อ่อนแล้วบาดนี้
จะแม่นเนาะ
อยากนอน
อยากนอนอยากนอนคือคนนี่ล่ะกล้องก็ได้
โอ้ ย ฝนสิตก
กล้องอยากนอน
กล้องก็อยากนอนบาดนี้เงาลงเงาลงกล้อง
เอาพี่น้องขึ้นลงเอาเด้อครับคือครูว่า
กล้องก็
ว่าบ่แม่นเพิ่นย้ำให้ว่าลงลงบ่
จัก กล้องก็ลงไปจังซั่นซะนี่
เพิ่นอยากหัวเฮาเพิ่นเลยมาจับก็
ถ้าลงก็เป็น41ขึ้นเป็น43
กล้องครอบ
ให้ FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งฟังคำเว้าเอาเด้อ FC
กัดอันนี้
ฟังคำเว้านำ
แอดสิบ่เขียนลงเด้อค่ะ
สิบ่เขียนลงมันสิหลายเพราะว่ามื้ออีกมื้อสุดท้ายอยู่
ยังสิมีมือสุดท้ายอยู่ครับมือ
เดี๋ยว
มันสิมีมื้อเลขออกอยู่
วันที่มือวันที่16นะปูเนาะ
เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอยู่กระดานเนาะค่ะ FC พิจารณา
วันที่ 16ไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งอยู่กระดานเพราะว่าเพิ่นไปยืนอยู่หั่นล่ะยืนแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
พอดีเพิ่นนั้นหลังกับเพิ่นว่าขึ้นลงตัวระวางสิแหม
ค่ะ
เราก็ย่างมาเลยนะสักไม้กันเท่าสีดำๆนะ
โอ้ย
ไม้กันเท่าสีดำนี่เบิ่นไม้กันเท่าสี
โอ้สีดำ
นั่นดิ
ไม้เท้าสีดำแต่ว่าปูใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาวๆไม่ยังแม่ชุดนะ สงสัยชุดเต็มที่ป้วน เอาไปเฮ็ดไปให้เพิ่น
โอ้
เมื่อ
ปูถวายเพิ่น
FC เมื่อ FC เห็นอยู่อัน ผมว่าเพิ่นมาเพิ่นเอาชุดขาวมาให้
แต่หมู่บ้านก็จังได้ยินปูบอกตัวใดก็ค่ะก่อนปูจะไปขึ้นรถ
โอ้เอากับ87กับ44ดิ
ซีซีนี่ซีซีนี่มาจังไดครับปูเพราะว่าแมนอยู่เมื่อวานนี่ได้ยินปู เว้าก่อนสิไปขึ้นรถเนาะ
โอ้44กับชุดเจ้าสองคนนั่นดิ
โอ้ที่ปูฝัน
โอ้
ปูฝันเจียว
ชุดเจ้า ว่าชุดเจ้ามาเนี่ยสองคนยืน ว่าเอาปูคือเอาเลขไปเน็บไว้หัน นี่สินะ
ค่ะ
มันไปเบิ่งหนมันมีตัวเลขที่ปู
บ่
ก็สิแม่นผู้หญิงสองคนนี่ตัวตี
ซีซีซีสอง
ก็เลยว่า 44ตัวก็ชุดเจ้าสองคนหนึ่งเนาะ
มันก็เป็น 42กับ44เป็นได้สองอย่างเนาะปู
ก็ชุดเจ้าสองคนเด้ เห็นสองคน แต่ว่าข่อยส่วนมากข่อยฝันนี่จะบ่เป็นซีซีแต่ว่ากันยันที่เจ้าว่า เอาผู้หญิงก็สิเป็นซีตัวนะปกติ
ส่วนมากมันจะเป็นตัวใดปูฝัน
มันบ่หากับหก
นั่น
กันนะก็เป็น ปัญหาหาไปกันนะ
อืม
สิบ่มัน44ติ
นั่นละก็เลย ว่านั่นซีซีว่าที่เจ้าสองคน
กันตามลัทธิปู
แล้วที่ผู้นี่มันจะเป็นผู้หญิงนี่สิบ่
บ่เป็น4
สิบ่เป็นซีนะ
อันนี้ลัทธิปูเนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากเนาะค่ะเพิ่นจะว่าเป็นซีเนาะค่ะ
ผู้หญิงส่วนมากเพิ่นจะว่าเป็นซีแต่ว่าหัน แล้วที่ผู้จะ ฝันเห็นผู้หญิงจะบ่เป็นซีหั่นนะ
จะเป็นห้า
จะเป็นหาบ่หากับหกจังซี่นะ
ค่ะ
5 5 6 6แล้วก็แม่นผู้ตีนะ
แล้วที่ปูสิเป็นนังสันนะ บางคนก็สิว่าฝันเห็นผู้หญิงเป็นซี่แม่นบ่
กันก็สั่นกับ2 5 2 6ไปจังซี่นะผู้หญิงน่ะสองคน
อยู่ในเลขที่ปูเพิ่นว่า ขึ้นลงกันค่ะ
นั่นล่ะมันเกิดเป็นจังซั่นนะ
ว่าเลขขึ้นกระดาน25กับ42เนาะค่ะ
นั่นล่ะกับ42กับที่เจ้าสองคนกับสองคนกับ4กันเจ้ากับ42กันบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
มีอยู่แล้ว
แต่ว่ากับปกติของปู่นี่จะบ่ ตีเป็น4นะผู้หญิงนะจะตีเป็น5มัน6ไป มันลัทธิแต่เราคนบ่คือกัน
25 26
นั่นล่ะ นะก็แล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณาเบิ่ง
ลัทธิปูเนาะค่ะ
อันนี้มันลัทธิของปู่
ก็เพิ่มไปแต่26ตัวเดียวเนาะ25มีแล้ว
แต่ว่ากันคืองวดที่มันออกกัน14กับฝันเห็นผู้หญิงอยู่ดิ ผู้หญิงล้วนเรียนน้ำอยู่ดิ
เล่นน้ำน้ำกะนึง
เออนั่นล่ะบ้านนี้ก็ปู่ก็ตีเอาผู้หญิงก็เป็น5กับ6อะนะ
จ้ะ
ตอนนั้น แต่ว่า ก็เขียนไว้คือเก่าอะล่ะก็เขียนไว้คือ อันนี้มันก็เข้าอยู่42น่ะ ว่าผู้หญิงสองคนในเจ้าสองคน
จ้ะ
ที่สองนี่ก็งาม
เพราะว่าลัทธิปู่เนี่ยมันก็จะเป็นบ่5กับ6จังซี่นะ มี FC เพิ่นสิตีว่าจั่งใดเออไว้ คันบ่44ก็42ก็คักนะ452ก็อิหยังก็ว่าไป เพราะว่า
แต่ว่าลูกสาวปู่ที่เพิ่นถือกอยู่งวดบางหันเพิ่นสิซื้อ
มันถือมาสามงวดแล้ว
87กับ42เท่านี้แม่นบ่ปู่
43 34
โอ้ 43จ้ะ
43มันสิซื้อทำ
43 กับ87
ก็87กัน
เท่านี้ แสดงว่าเพิ่นจับจุดความเว้าของปู่ความฝันเนาะปู่เนาะ
เออเพราะว่ามันสิเบิ่งคลิปตลอด อยู่เมืองนอกมันก็เบิ่งได้อยู่เมืองนอก
ปู่อยู่เมืองนอกเพิ่นถึกนำบ่ปู่
นี่นั่นบ่ถือเลข
เขาซื้อเลขจริง
บ่
อยากได้ยินเสียงพ่อกับฟังอยู่นี่แหละติ
เนี่ยฟังเสียงพ่อ จำฮอดเสียงพ่อได้พุ่น แต่ว่าซุมมันอยู่เมืองนอกมันก็ถือหลายอยู่เพราะว่ามันเป็นผู้บอกเขา ว่าสิเบิ่งคลิปนี่ก็
อยู่